สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ PuddingKat Channel นะคะ วันนี้เรามาพบกับกับเกม Summoners War Chronicle กันนะครับผม อย่างที่เห็นในหน้าปกเลยนะคะว่าวันนี้เราจะมาวิเคราะห์ประดับซีซั่นสี่กัน และอย่างที่ทุกคนรู้อีกเช่นกันว่าซีซั่นสาม bonus effect มันกำลังจะหมดแล้วนะ และพอมันหมดปุ๊บซีซั่นสามประดับมันก็จะใช้งานยากขึ้นเนาะ เพราะฉะนั้นเราก็จะมาดูประดับซีซั่นสี่กัน ซึ่งมันมาใหม่ทั้งหมด สอง เซตนะคะ ก็คือเซตคมมีดแห่งธารน้ำแข็ง หรือว่าเอ่อเกลเกลเซนเบรดแล้วก็เซตพรแห่งแผ่นดินนะคะ หรือเซต Earth Blessing นะ ทั้งนี้แคทก็จะมาส่องความสามารถของประดับพร้อมกับวิเคราะห์กันนะคะว่าในซีซั่นสี่เนี่ยเราจะใช้ประดับไหนกันเดอันไหนเหมาะกับตัวเรานะคะ แล้วก็ทีมแบบไหนนะคะ วิเคราะห์ให้ดูกันเลยว่าอันไหนดีมีประโยชน์มากกว่า ประโยชน์ด้านไหนอะซึ่งก่อนอื่นฝากกดไลค์กด subscribe ให้กำลังใจด้วยนะครับ พร้อมกันแล้วก็ไปดูกันเลย ครับเรามาเริ่มกันเลยกับประดับซีซั่นสี่เซตหนึ่งกันนะคะ นั่นก็คือเซตคมมีดแห่งธารน้ำแข็งค่ะ เอฟเฟกต์เซตนี้นะมันก็จะทำให้การฟื้นฟู mana เพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ลด damage ที่ได้รับใน map PVP ทั้งหลายลงอีก หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ทั้ง monster แล้วก็ summoner นะ แล้วก็มาถึงส่วนที่สำคัญแล้วก็คือเอฟเฟกต์ของซีซั่นนี้จะทำให้เมื่อเราโจมตีศัตรูที่ติด Freeze Fear และ stun จะทำให้ศัตรูมีโอกาส สิบห้าเปอร์เซ็นต์ที่จะติด debuff ลดพลังป้องกัน โดยไม่สามารถต้านทานได้หนึ่ง stack เป็นเวลา สิบ วิจ้า ถ้าเราดูจากเงื่อนไขในการใช้ประดับก็คือยุ่งยากเอาเรื่องนะคะ ประดับนี้ในส่วนของ พี วี อี เนี่ยคิดว่าตัดออกไปเลย เพราะว่าบอสในส่วน พี วี อี จะไม่ติดสถานะ Freeze Fear Stun อะไรอยู่แล้วเนาะ ถ้าใครเป็นสาย พี วี อี แนะนำไม่ต้องใช้ประดับนี้แน่นอนนะคะ ส่วนในด้านของ พี วี พี เนี่ย ถ้าเรามาดูมอนที่เป็น meta ที่ทำให้ประดับนี้สามารถใช้งานได้ก็จะมีวาคิลี่ แสง ลิงน้ำ เจนอสเคียวลม มังกรน้ำ ทูตดาบน้ำ มังกรมืด ทูตดาบมืด แล้วก็กาโลนะคะ ในมุมแคทประดับนี้ถ้าเรามองในภาพรวมว่าทีมมันจะเก่งขึ้นจริงหรอ คือเราอาจจะมองภาพเห็นยากไปหน่อยเนาะ คือแต่ถ้าเรามองว่าประดับนี้มันจะทำให้อ่ามอนที่มีอยู่ในเกมบางตัวเก่งขึ้น ก็คือถือว่ามีประโยชน์อยู่นะคะ เพราะว่าการที่ทีมศัตรูติดสถานะ Freeze Fear Stun เนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะเป็นเป้านิ่งเนาะ การที่ทำให้ศัตรูพวกนั้นมีโอกาสติด Defense Down จากประดับนี้ด้วยก็ทำให้เราปิดงานง่ายขึ้นเนาะ แต่มันก็ไปติดตรงที่มีโอกาสแค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์อีกอะสำหรับแคทแคทคิดว่าประดับนี้มันใช้ยากไปหน่อย แล้วก็อาจจะเหมาะกับพวกทีมโถมอะไรอย่างนี้เนาะ หรือว่าทีม assassin อะไรอย่างเงี้ยที่คอยไล่ตัวหลักๆอะไรเงี้ย ทั้งนี้คือเราก็ต้องมารอดูกันนะคะ ว่าประดับนี้มันจะยกระดับมอนตัวไหนเก่งขึ้นนอตอนมันมานะค่ะมาต่อกันเลยที่ประดับเซตสองกันจ้าอ่าเซตพรแห่งแผ่นดินนะคะ เซตที่แล้วนะ เน้นไปในทางบุก เซตนี้นะคะ เน้นไปในทางรับนะคะ เอฟเฟกต์เซตมันจะเหมือนกับเซตที่แล้ว mana เด้งเร็ว ห้า เปอร์ damage โหมด PVP หกจุด จุดห้า ส่วนความสามารถซีซั่นนะ เมื่อสมาชิกในทีมใช้ skill ที่เป็น skill เพิ่ม buff ดูดเลือดนะ แล้วก็ buff เพิ่มพลังป้องกัน จะทำให้ทั้งทีมได้รับ buff ฟื้นฟู สอง ระดับเป็นเวลา สิบ วิเนาะ มี cooldown ยี่สิบ วิสำหรับตัวมอนที่เป็น meta ปัจจุบันนะ มันก็ที่มี buff นี้ มันจะมีพวกลิงแสง พาลาดินแสง พาลาดินมืด อ่า พาลาดินไฟ ยูนิคอร์นน้ำ ทูตดาบไฟ บิดมองน้ำ บิดมองมืด เซลกาดิสลม เกาลี่แสง วาคิลี่มืด เมจิกอาร์เชอร์ลม buff เพิ่มฟื้นฟูสอง stack บอกเลยว่าทำให้ปริมาณ heal ที่ได้รับเพิ่มขึ้นเยอะอยู่เหมือนกันเนาะ ถ้าเทียบกับเซตแรกคือมันดูใช้ง่ายกว่าเยอะนะคะ แล้วก็บอกเลยว่าเพิ่มฟื้นฟูสอง stack มันก็ดีพอที่จะทำให้ยกระดับการ heal ในทีมได้ดีขึ้นมากๆเลย มาถึงการวิเคราะห์กันแล้วนะทุกคนสำหรับประดับซีซั่นสี่นี้นะคะสำหรับแคทแล้วนะ ถือว่ามันเป็นประดับที่เทียบกับทุกซีซั่นนะแคทรู้สึกมันปวดหัวที่สุดแหละที่มีมา คือใช้ยากทั้งคู่เลย แล้วก็ประดับเซตมืดแห่งทาราน้ำแข็งคือมันใช้ยากมากนะ เพราะว่ามันต้องทำให้ศัตรูติดสถานะก่อนด้วยนะ แต่ meta meta ปัจจุบันเขาก็เออแบบกางปีกฟ้ากันอะไรอย่างนี้เนาะ ซึ่งมันก็น่าจะเหมาะกับ Kina มากๆ แล้วก็ไอประดับเซตที่สองไอเซตพรแห่งแผ่นดินอ่ะก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่น่าใช้ ส่วนตัวคิดว่าน่าใช้กว่าแรกอยู่ เพราะเงื่อนไขมันใช้ได้ง่ายกว่าเซตบน เพราะแค่ทำให้มันมี buff ดูดเลือดหรือว่าเออ buff เพิ่มพลังป้องกันก็จะทำให้ได้รับ buff เพิ่มปริมาณ heal นะ และ buff นี้ก็แน่นอนว่ามันทำให้ทีมเรายืนนานขึ้นเนาะ การทำให้ทีมยืนนานขึ้นแน่นอนนะคะ ว่าเหมาะกับ summoner ทุกตัว อันนี้จะ confirm ไปเลยว่าเฮ้ยไหนดีหรือไม่ดีก็ไม่ได้นะมันแล้วแต่ตัว summoner แล้วก็ทีมเราอีกเนาะ เพราะว่าประดับซีซั่นนี้เนี่ยคือถ้าเราใช้แบบคนละ summoner แล้วก็สไตล์การเล่นทีมของเราที่มันต่างกันเนี่ยมันก็ต่างกันอีก คือถ้าเพื่อนชอบแนวโถม damage หรือว่าแบบชอบแนวป้องกันมันก็จะจะบอกว่าเฮ้ยเอออันนี้ดีกว่าหรืออันนี้ดีกว่าค่ะ แต่ถ้าเกิดในมุมแคทนะสำหรับตัวแคทแล้วก็ทีมแคทนะ แคทจะเลือกอ่าไอพรแห่งแผ่นดินนะคะ เพราะว่าแคทเล่น Soleta นะ แล้วตัวน้องก็มี damage ที่ค่อนข้างแรงอยู่แล้ว แคทก็อยากให้มันยืนนานขึ้นหน่อย เพราะมันค่อนข้างจะเปราะบาง แล้วก็อยากได้ปริมาณ heal เสริม พลังป้องกันของน้องเนาะ แล้วอย่างสุดท้ายทุกคนอย่างสุดท้ายที่สำคัญอย่าลืมฝากกดไลค์และก็กด subscribe ให้แคทด้วยนะครับ โอเค ก็ถือว่าจบกันไปแล้วนะครับสำหรับการวิเคราะห์ประดับซีซั่นสี่นะคะ ก็บอกเลยว่ามันเป็น อันนั้นแหละเอาเสียงถอนหายใจไปแล้วกัน คือเป็นซีซั่นหนึ่งที่ค่อนข้างจะใช้ยากมาก แล้วก็ยากที่จะตัดสินใจเลือกประดับเนาะ มันแบบ คือมันไม่ได้รู้สึกว้าวขึ้นมาเลยอะไรอย่างเงี้ย ว่าแบบโหยเจ๋งหรืออะไรแบบชัดเจนขนาดนั้นน่ะเนาะ คือนอกจากเรื่องอัปเดตประดับนะ มันก็ยังมีเรื่อง artifact แล้วก็การ buff nerf summoner อะไรอย่างงี้ด้วยนะ ในส่วนนี้เดี๋ยวแคทจะมาไลฟ์อัปเดตกันนะทุกคน แล้วก็มีทำคลิปต่อๆมาด้วยก็นั่นแหละ ฝากกดไลค์ให้กำลังใจนะจ๊ะ อีกรอบหนึ่งไปแล้วบ๊ายบายจ้า